สวัสดีครับ วันนี้รุ่งพาไปทั่วนะครับ วันนี้เรามากันที่ ครับวัดต้นสนนะครับ เราจะพาเข้าไปดูพระ องค์ใหญ่นะครับที่อยู่ในวัดต้นสน กำลังมีพระสวดอยู่นะครับ นี่ครับวัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ เราเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เขาสวดอะไรกันอยู่ไหมครับ
อันนี้สวดมนต์หลวงพ่อพาสวดมนต์แม่ชีแม่พราหมณ์
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเรา
กำลังจะเลิกแล้วค่ะ
ไหว้ได้เลยไหมไหว้ได้เลยไหม
ไหว้ได้ค่ะ เข้าไปได้ตามปกติ
อ๋อโอเคครับ นะครับดอกไม้ธูปเทียนนี่ครับ นะครับเข้ามาเรามาถึงแล้วก็ เอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ นะ เข้าได้ปกติ นะครับนะครับ ไหว้ข้างนอกก่อนนะครับข้างในไม่ได้ ไหว้ตรงนอกนี้เลยนะฮะ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ไหว้ข้างนอกนี้ก่อนใช่ไหมครับ อ๋อ
เชิญได้เลยค่ะ
ครับ อันนี้คือข้างนอกนะ
เกิดหน้าเป็น157
ครับ
ปฏิชพุทธังจิเจตนาตตาปิงปรี คือว่าจิตใจ อย่าได้เกิดมีแก่ตัวข้านี้จนถึงนิพพานทุกโศกโรคภัยอปรีจันไร อย่าได้แผ่วโอภานให้จมชื่นก็ยืนยาวนานได้บวชลูกหลานที่การกุศลมาเจตกรรมอย่าได้ครอบงำเข้าจะลาจรเมื่อข้าดาบจิต ชนเดชะกุศลช่วยแนะนำไป เมื่อข้าดาบจิต ละมิตบังเกิดเร็วไว ให้ได้วิมานด้วยญาณสุขใส สมทุนเปลวไฟ อย่าได้ เกิดมีให้ถือกำเนิดกับชาติมาเกิด ให้สมศักดิ์ศรี ในองค์ประโยชน์ตนผู้ดีกัตยะเมธี ตั้งมีเงินทองแก้วแหวนแสนทรัพย์เนืองนองสมบัติ อย่าได้อาทรสมใจทุกอย่าง ของเผ่าพวกพ้องของญาติพี่น้องทั้งพร้อมบริบูรณ์
หลวงพ่อ
บิดามารดา
พามาสวดมนต์นะครับผม
อยู่ในศีลห้าศีลแปดพร้อมหมดเมื่อยังไม่ได้ก็ให้ใจบุญมันทำอนุกูลมโนปรีปรี เกิดชาติใดๆอรุกาใครขอใจยินดีที่หน้า ประการผลทานบารมีสมบัติมากมี ยิ่งขึ้นไป จงจิตจิต